กีตาร์ทั้งสองตัวในมือผมเนี่ยเป็น Martin ทรง dreadnought เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือไม้ข้างและไม้หลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้างและหลังเป็น rosewood ส่วนตัวนี้เนี่ยข้างและหลังเป็น Mahogany ไม้ข้างและไม้หลังคนละชนิดเนี่ยมันส่งผลกับกีตาร์โปร่งมากแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันใน GearLab ครับ โจทย์เนี่ยผมอยากจะได้กีตาร์โปร่งที่ทรงมันเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันไม้หน้าเหมือนกันต่างกันแค่ไม้ข้างและไม้หลัง ในมือผมทั้งสองตัวเนี่ยเป็น Martin ทรง dreadnought นะครับ ตัวนี้เป็น D18 ก็คือทรง dreadnought แต่ว่าไม้ข้างและไม้หลังเป็น Mahogany นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น D28 ไม้ข้างและไม้หลังเป็น rosewood นะครับ ส่วนสเปคที่เหลือเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกันมากๆ เพราะฉะนั้นการทดสอบเนี่ยก็จะเป็นการให้ฟังความต่างของเสียงที่เกิดจากไม้ข้างและไม้หลังคนละชนิดนะครับ มันต่างกันยังไง เดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ ต่างกันไหมครับสำหรับผมที่เป็นคนเล่นนะครับ เสียงของ D28 ซึ่ง back side เป็น Rosewood เนี่ย low มันจะลึกกว่า แล้วก็ high ย่านความถี่สูงเนี่ยเสียงมันใสกว่า ส่วนตัวที่เป็น Mahogany เนี่ยก็คือ D18 เสียงมันจะมีความ warm กว่าอุ่นกว่านะครับ เหมือนย่านเสียงกลางเนี่ยมันแน่นกว่า ส่วนแหลมอ่ะมันจะมีความ แบนๆนิดนึง ซึ่งมันไม่ใช่ดีหรือไม่ดีนะครับ ผมแค่พยายามจะอธิบายเป็นคำพูดให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นละกันนะครับ ก็ rosewood เนี่ยผมรู้สึกว่า low ลึกกว่า แหลมใสกว่า แล้ว mid อ่ะมัน scoop กว่า มันจะไม่ค่อยมี mid ส่วน Mahogany เนี่ย mid มันจะอิ่มมันจะอุ่นกว่า low น้อยกว่า และแหลมเหมือนมันไม่ฉ่ำเท่า rosewood อันนี้ในความรู้สึกผมนะครับ